ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำธรรมะไว้อยู่ในใจ
พี่น้อง ทำกรงเขาเรียกว่าทำบ้านให้ไก่งวงเนาะ มาบอกวิธีไก่งวงนะครับผมตั้งแต่แรกเกิดเลย คือประเด็นทำไม อันนี้แล้วกันทำไมถึงไม่ให้แม่เขาเลี้ยง แม่เขาเลี้ยงเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดไม่ถึง 50% นะครับผมน้อยมากโอกาสที่จะรอด ไม่ถึง 30% ด้วยซ้ำจากที่ผมก็สัมผัสมานะ คือ2แม่ให้ฟัก ออกไข่มาแม่ละ18ฟองลูกออกมาตายหมดเลยนะครับผมทีนี้เราก็เลยทำการซื้อตู้ฟักไข่เองอะไรเองเนาะแต่ความเป็นแม่ของไก่งวงมีความเป็นแม่สูงมากฉะนั้นแล้วว่าเวลาไข่ออกมาแล้วเขียนวันที่แล้วเอาเข้าฟักเลยนะผมอย่าให้เขาโตจากแม่เนาะประมาณนั้นเพราะว่าความเป็นแม่เขาสูงมากแต่ว่าเขา การเลี้ยงดูของเขามันแปลกมากเลยคือเขาก็เลี้ยงดูแต่พอกลางคืนปั๊บเขาก็ทิ้งลูกทันทีเนาะประมาณนั้น ทีนี้ประเด็นคือว่าตั้งแต่แรกเกิดมาให้เขาอยู่ในบ้าน เป็นมุ้งแบบนี้เลยและต้องเป็นกรงลอยด้วย ต้องให้สะอาด ถ้า กินขี้ตัวเองตายยุงกัดอันดับแรกยุงกัดตายเลย ยุงกัดทำไมถึงทำแบบนี้คือว่าการยุงนะครับผมแล้วก็มีตากแดดให้บ้างเนาะเป็นล้ออันนี้เป็นล้อเลื่อนก็คือเลื่อนสำหรับตากแดดแล้วก็มีอุณหภูมิแล้วก็มีไฟกกเนาะประมาณสัก60องศาผมก็จะเป็นตัวเนี้ย เป็นระบบเปิดปิด เป็นระบบเปิดปิดให้เขานะครับผม2หลอดอะไรก็ว่าไปกลางคืนจะเปิดพร้อมกันทั้ง2หลอดตัวกลางคืนถึงประมาณสัก9โมงเช้าเปิด2หลอดพร้อมกันแล้วหลังจากนั้นก็จะสลับเปลี่ยนหลอดกันไปไม่งั้นว่าถ้าเปิดตลอดเวลา อาจจะมีขั้วละลายได้อะไรได้นะครับผมมันว่าอาจจะไม่ได้ต้องให้มีพักหลอดไฟบ้างเนาะประมาณนั้น ทีนี้ไก่งวงน่ะ ตั้งแต่แรกเกิด จนถึง4เดือน หลังจาก4เดือนไปสมมติว่าครบ4เดือนแล้วเข้า4เดือน1วันน่ะปล่อยลงดินได้เลยไม่ตาย ไม่ตายแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าว่า ปล่อยเลยเนี่ยปล่อยประมาณเนี้ยเห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมปล่อยเลยนะผมปล่อยเลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าเห็นแบบเนี้ยปล่อยเลยตายไม่เหลือ ไม่เหลือสักตัวแน่ตัวใหญ่กว่านี้ยังไม่เหลือ เนี่ยถ้าให้ตัวใหญ่แบบเหมือนไก่โอกตัวเนี้ยก็ไม่เหลือนะผมฉะนั้นแล้วพอครบ4เดือนค่อยปล่อยแล้ววิธีก็คือให้เขียนวันที่ด้วยนะเขาเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ปล่อยที่เท่าไหร่อันนี้ปล่อยช่วงเดือน ธันวา นะผมปล่อยได้เดือนธันวานะครับผมเนี่ยเราก็จะบอกพอหลัง4เดือนไปเราก็จะประมาณนี้นะครับผมสีก็จะประมาณนี้เนาะก็จะมีสีแดงเทา ยังดูเพศยังไม่ค่อยได้ถ้าถามว่าฟังเสียงจะรู้เรื่องไหมเสียงก็ไม่ 100% เสียงได้แค่ 50-50 นะยังมีความผิดพลาดต้องให้โตก่อนนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็อาจจะมีสีขาวมีสีเทามีสีดำสีแดงนะครับผมรู้สึกว่า <laughs> สองสีนี้จะเป็นตัวเมียดูลักษณะแล้วนะผมเพราะว่าสีเขาจะเปลี่ยนแปลงไปทีนี้ ถ้าใครสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาสิ่งที่ผมทำเลี้ยงไก่งวงเนี่ยเป็นเลี้ยงเพื่อความสวยงามเนาะไม่ส่งเสริมเรื่องการเอาเลือดเนื้อชีวิตของเขาไปเป็นประกอบอาหารเนาะประมาณนั้นก็คือ ผมก็ไม่ทานเนื้อสัตว์กันว่าอย่างนี้ก็ทุกชีวิตก็รักตัวกลัวตายเนาะก็ประมาณนั้นสิ่งที่เลี้ยงเพื่อความสวยงามเพื่อเป็นสิริมงคลไม่ว่าจะเป็นไก่งวงผมเลี้ยงเต็มเลยนะอันนั้นก็ไปติดตามดูได้ว่าเป็นไก่งวงตัวใหญ่ๆนะครับผมไปติดตามดูได้นะผมจะมีคลิปแยกย่อยออกไปอันนี้เป็นคลิปความรู้ของการเลี้ยงไก่งวงซึ่งไก่งวงจะเป็นไก่งวงที่เบาบางนะครับผมประมาณนั้น ก็คือ4 เดือนไป หลังจาก4 เดือนไปปล่อยได้แล้วต้องเลี้ยงแบบกรงลอยด้วยนะ แต่พื้นไม่ได้กินขี้ตัวเองตายยุงกัดตายนะผมอุณหภูมิไม่ได้หนาวตายนะครับผมโอเคนะก็มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไก่เขามาถ่ายเทตรงนี้ละแล้วก็จะมี ให้รับแสงแดดบ้างเลื่อนได้รับแสงแดดบ้างกกไฟบ้างรับแสงแดดบ้างกกไฟบ้างประมาณนี้เนาะถ้าแดดมีแดดอยู่ก็จะอาจทำการปิดไฟนะครับผมประมาณนั้นแต่ถ้าว่าไม่มีแดดเราก็จะให้เครื่องทำงานปกติไปเนาะประมาณนั้นนี่ก็เครื่องทำงานปกตินะแต่ว่าผมจะปิดเพราะว่าจะให้เขาโดนแดดหน่อยเพื่อว่ารับวิตามินนั่นเองก็โอเคครับ สีดำแดง ไม่กลัวไม่กลัวหรอกไม่กลัว ไปอยู่บ้านใหม่นะไป อ้าวต้องฝาไป
อืม อืมบ้านใหม่หนู
อันนี้สีดำแดงอุ้ยมีเทาด้วย ดำแดงเทา
จ้าเอ
แต่เลี้ยงง่ายตัวไว้นะลูกนะ ไปไป
นี่
ไป
กว่าจะโอ้ยกว่าจะได้แต่ละตัว ห้ามลงดินครับห้ามลงดิน
เดี๋ยว
ต้องอยู่บ้านเป็นนางฟ้านางสวรรค์ เขาเรียกพญาหงส์
อุ้ยอันนี้ขาว
อืม
จะเพิ่มปีกอะไรดีใจ ไปไปไป
นี่บ้านใหม่
ไปบ้านใหม่ลูกบ้านใหม่
บ้านใหม่กว้างขวาง
เราต้องทำพื้นใหม่นะครับผมพื้นนี่มันเป็นตะแกรงต้องเป็นพื้นอย่างเงี้ยพื้นที่ฉี่เขาจะเดินสบายๆ
อืมอืมอืม
แบบนี้มันจะเจ็บเท้าเขา เดี๋ยวจะเอา
ตะแกรงเขียวอะ
ตะแกรงสีเขียวมาใส่ให้เขา อันนี้อู้สีแดงเทา สวยเชียว
มีสีแดง สีแดงสีเทาโอ้ครบเลย
สีดำด้วย
เห็นไหม โอ
ขน้ส่งพี่
ขนส่งขนส่ง
ไปเอาขนส่ง
โอเคครับวางไว้เลยขอบคุณครับ
สีขาว
อยากได้สีขาวก็ได้สีขาว
แต่ก็ไม่แน่เราอาจจะออกสีเรื่องทางก็ได้
สีแดง
เพราะว่า เขาไม่มีเชื้อขาวอ่ะ แต่เขามีเชื้อเทาปะ
ก็น่าจะมีอยู่
อาจจะได้
จ้าเอ เหลือสี่ตัวอุ้ยตัวนี้สวยตัวสีเทาตัวลายหินอ่อนก็สวย
ตัวนี้สีเทาเทาเลยชัดเลยอ่ะ
เออนี่เทา
สีเทาจะเป็นสีที่
หายาก
ผสมยากโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษมา อุ้ยไม่เทาพี่ออกแดง
เออเทาแดง เทาออกแดง
ได้ไป
จิ๊บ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 
โดนแดดบ้าง
เออเขาชอบแดดนะ
โอ้ยนี่ดำ
นี่ลายหินอ่อนนี่ตัวนี้ฉันชอบ
แดง เลี้ยงง่ายโตไวเป็นเด็กดีนะลูกนะ ไม่ซนนะลูก
เดี๋ยวพื้นที่กว้างๆ กี่ตัวอีกสองตัว ครั้งนี้9และ9มงคล
เลี้ยงง่ายโตไวลูก เขาเป็นสัตว์ออกเป็นสัตว์ฝูง เพื่อนหายไม่ได้เพื่อนหายร้องหา โอ้ เลี้ยงง่ายโตไวลูก ไม่กลัวไม่กลัวไม่ตื่นไม่ตื่น อ่ะเข้าบ้านแล้วไป ไปเลยอ่ะเดี๋ยวพ่อไป เอาตะข่ายมาใส่ให้ใหม่
อันนี้ต้อง
อันนี้ มันห่างไปเดี๋ยวไปเอาเนี่ยเป็นแบบนี้พี่เอามาส่องให้ดูนี่เอาเป็นพื้นแบบนี้ให้เขาจะไม่เจ็บเท้าเนี่ย เป็นพื้นแบบนี้ให้เขาจะไม่เจ็บเท้าอันนั้นตะแกรงมันจะเจ็บเท้าเขา โอเค
นี่คือเราต้องใช้ไอ้ลวดตะข่ายสีฟ้าเพื่อกันยุงนะครับ ต้องมีบ้านแล้วก็มีมุ้งลวดให้เขากันยุง4 เดือนห้ามลงดิน ห้ามถูกยุงกัด เนี่ยเขาถึงได้ นี่เราเปลี่ยนกรงให้เขาใหม่ อันนี้กรงทึบแล้วก็ไม่กว้าง เขาเริ่มแน่น มันโปร่งด้วย จ้าเอ๋ โอเคพี่ ลงบ้านสวนนะครับ ก็มีโป๊กโลกับแพนด้า นอนอาบแดดกัน ใช่ไหมหนู โป๊กลุก โป๊กลุก <laughs> มาละ โอเคครับ
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ทำมันนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ